เอาครับ สวัสดีครับ วันนี้เปลี่ยนจอนะครับ เรียวมี C11 2021 นะครับ ในสภาพที่เห็นนะครับผม ที่ดูก็เปิดดูนะ เกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ วันนี้จะมาเปลี่ยนง่ายๆนะครับผม เรารับเปลี่ยนจอนะครับผมทุกรุ่น ราคาถูกๆนะครับ 168 Big C นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับดูตามช้าๆนะครับ ง่ายๆ ขั้นแรกนะครับผม ถอดซิมมาก่อน รุ่นนี้แกะง่ายครับ ผ่าซิมนะครับผ่าซิมแล้วก็ แกะไปเลย ใครเล็บแข็งๆหน่อยนะครับ แกะง่ายครับ จะได้เห็นนะครับ มีน็อตกี่ตัวนะครับ ถอดออกให้หมด เราจะถอดน็อตก่อนนะครับ ครับ หลังจากถอดน็อตเสร็จเรามาแกะกันครับ แกะแล้ว ก็จะได้แบบนี้นะครับ เราก็แกะแบตออกมาครับ ดึงตัวนี้ออกมาครับ ค่อยๆดึง ตัวนี้มันน่าจะเคยเปลี่ยนจอมาแล้วครับ มันเลยดึงง่ายหน่อย จะมีสายแพรทั้งสิ้นอยู่ 1 2 3 ก็ถอดมานะครับ ตัวนี้มันจะหลวมๆหน่อยเดี๋ยวเรา ใช้วิธี ครับยึดมันแน่นก่อน มันจะหลุดไป จากนั้นก็ถอดจอครับ เทคนิคของผมมันค่อยๆดันจากด้านนี้ออกมาครับ จะมีกาวอยู่ แกะนะครับ ค่อยๆแกะจอมันแตกแล้วไม่เป็นไรครับ แกะมาแล้วนะครับ ขั้นต่อไปทำความสะอาด บริเวณ กาวนะครับที่มันติดมาเก่า มันจะได้เข้ารูปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็ได้จอมานะครับ C21 ตรงรุ่นนะครับ ก่อนที่จะเปลี่ยนทุกครั้งนะครับ เราต้องมาเทสจอก่อน จอก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ ง่ายๆครับ ทำตามได้เลยนะครับ ใส่เข้านะครับ ใส่แบตเข้าไป ลองเปิดดูครับ ติดหรือเปล่า เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน ติดขึ้นมาครับรอแป๊บนึง จอนี้ก็ซื้อจากร้านส่งนะครับผมซึ่งราคาจะไม่เท่ากันนะครับผม แต่ถ้าใครเปลี่ยนไม่ได้นะครับที่นี่ราคาเริ่มต้น ไม่ถึงพันก็มีนะครับบางรุ่นนะครับ มาใช้บริการได้เลยครับมาจากเพจหรือว่ามาจาก YouTube เดี๋ยวผมมีราคาพิเศษให้นะครับ เราก็ลองไปเลย จอนะครับลอง ง่ายๆนะครับทุกตัวทัชได้หมด โอเคลองสายเสียบแบตชาร์จนะครับ เพราะว่าจอนี้มันเชื่อมกับ ที่ชาร์จนะครับ โอเคขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวขั้นต่อไปแล้วครับเรามาติดกาวกัน นี่ครับติดกาวก็แกะแบตออกมาแกะจอออกมาเหมือนเดิมนะครับที่ติดกาวก็คือทำความสะอาดขอบนะครับให้หมด มันสะอาดให้ไม่มีคราบกาวเก่านะครับ เพื่อจอจะได้แนบนะครับ กาวที่เราใช้เป็นกาว T7000 นะครับสีดำนะครับตัวนี้ติดดี ครับราคาหลอดไม่กี่บาทครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับเอาเริ่มใช้กาวเลยนะครับ ติดกาวแล้วประกบจอเข้าไปนะครับ กดกบอย่างนี้ครับ ก็รอให้แห้งนะครับ หลังจากกาวแห้งนะครับผมมาประกอบนะครับง่ายๆนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถอดยังไงประกอบอย่างนั้นนะครับ เข้ามาแล้วครับ ง่ายไหมครับทำได้ง่ายๆครับ ถ้าเราทำไม่ได้หัวเครื่องพลาดนะครับ มาได้เลยครับร้าน168นะครับผมบิ๊กซี101นะครับผม เปิด3 โมงเช้านะครับปิด1 ทุ่มมาได้ทุกวันนะครับ ช่างใจดีนะครับ ถ้าซ่อมไม่ได้ ไม่คิดเงินนะครับผมเดี๋ยวเราก็ประกอบกันนะครับ ครับหลังจากใส่น็อตนะครับครบทุกตัวนะครับ เราก็มา ตัวสุดท้ายแล้ว มาใส่ body นะครับ body ใส่ให้ตรงนะครับ ใส่เข้าไปนะครับค่อยๆกดนะครับเดี๋ยวจอเราจะแตกครับ ใส่ถาซิมเข้าไปครับ แค่นี้เป็นอันเสร็จนะครับผม เรียวมี C11 ปี 2021 ครับผม เรียบร้อยครับขอบคุณที่รับชมติดตามนะครับผม อย่าลืมไปกดไลค์ แล้วกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ